สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น EP ที่ 46 ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับบุญจากการสวดมนต์เป็นอย่างไรให้พิสูจน์เมื่อปฏิบัติตามศาสตร์ตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดู่ท่านแล้ว เมื่อสงสัยแล้วจะถามใครค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่องค์ปัจจุบัน องค์หลวงตาม้า และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุกท่าน ด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ องค์หลวงตาม้าท่านได้เมตตาเทศสอนว่าระหว่างการปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาเมื่อเกิดข้อสงสัยขึ้นมาให้เราฝึกกับบทสวดเราจะมีความรู้สึกในบทสวดนั้นเพราะจิตของเราได้บันทึกความสงสัยไว้จึงเกิดข้อสงสัยขึ้นมาเราจะรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้หรือเราจะเห็นมนุษย์ที่เขาทำหรือรู้ทางความฝันหรือรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เรียกว่าธรรมะอยู่รอบตัวเราสงสัยอะไรก็จะรู้ขอเพียงให้เราอยู่ในคลื่นความดีอย่าเปลี่ยนคลื่นออกไปจากบทสวดเมื่อสวดเสร็จแล้วไปนอนจิตก็ยังอยู่ในคลื่นของบทสวดนั้นคนที่ฝึกจริงๆจะคุยกับมนุษย์ด้วยกันน้อยแต่จะคุยกับหลวงปู่ดู่ท่านเป็นประจำคุยกับจักรพรรดิคุยกับรูปลักษณ์ครุฑคุยกับรูปลักษณ์ขององค์หลวงปู่ดู่ท่านคุยได้เพราะมีรูปมีนามเกิดจากฐานที่สวดมนต์เพราะรูปนามที่เกี่ยวข้องได้มีการอธิษฐานไว้เพราะเข้าใจเรื่องรูปนามนั่นเองค่ะการที่เราสัมผัสยังไม่ได้เข้าไม่ถึงบทสวดเพราะยังไม่ชินสวดไปนานๆจะคุยได้ถามได้การสวดมนต์ภาวนาบทพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญพิจารณาทรงอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นบุญให้ได้ตลอดต่อเนื่องสามารถจะตัดกรรมจากปู่ย่าตายายพ่อแม่หรือกรรมที่เป็นเผ่าพันธุ์ไม่ให้มาถึงลูกหลานได้เป็นการตัดกระแสกรรมที่ไม่ดีไม่ให้เข้าถึงคลื่นกรรมที่ไม่ดีก็จะส่งผลไม่ได้แต่ถ้าปล่อยให้อารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นมาได้ไม่รีบกลับมาอยู่กับการสวดมนต์ภาวนาถ้าปล่อยทิ้งไว้นานทำให้อารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นนานๆสายใยไม่ดีก็จะเข้ามาตัดอารมณ์เสียบ่อยๆเพราะอารมณ์เสียเป็นตัวดึงคลื่นที่ไม่ดีมาถ้าอารมณ์เสียตรงไหน คลื่นไม่ดีแถวนั้นบริเวณนั้นก็จะมาหมดและกรรมไม่ดีที่เราทำไว้ก็มาด้วยมาหลายทิศหลายทางถ้าฝึกไปนานๆจิตจะตัดอารมณ์เสียคลื่นไม่ดีก็จะตัดได้อย่างรวดเร็วจิตจะกลับมาอยู่กับการสวดมนต์ภาวนามาอยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญและพิจารณาอย่างต่อเนื่องไปได้ค่ะการฝึกพุทธศาสตร์คือผู้ที่มีประโยชน์จะเป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อตัวเองและมนุษย์ศาสตร์โลกวิญญาณต้องสร้างฐานเริ่มจากการฝึกน้อยๆไปก่อนแล้วปฏิบัติต่อเนื่องต้องใช้เวลาในการปฏิบัติห้ามหยุดเพื่อให้อยู่ในคลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์มาบำเพ็ญบารมีหลวงปู่ดู่ท่านมีทั้งโลกและธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้วแต่ยังไม่ได้รวมเป็นแก้วฝึกเรียนกับหลวงปู่ดู่ท่านได้ทุกเรื่องมนุษย์เรามีทั้งสุขและทุกข์เกิดจากปัจจุบันดึงอดีตที่ทำมาถ้าทุกข์ใจขุ่นมัวเศร้าหมองจิตก็จะดึงอดีตที่ทำไม่ดีไว้มาทั้งหมดและถ้ามีความสุขอารมณ์ดีเบิกบานใจจิตก็จะดึงอดีตที่ทำดีทำบุญดึงคลื่นที่ดีมาทั้งหมดเช่นกันถ้าฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่สวดมนต์ภาวนาดึงความดีในอดีตมาดึงบารมีไตรสรณคมมาดึงบารมีจักรพรรดิดึงบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ท่านมาและบุญของผู้ปฏิบัติภาวนามาด้วยความสว่างของบุญจึงมีมากมายไม่มีประมาณค่ะแสงสว่างของบุญแต่ละคนสว่างมากน้อยต่างกันเพราะทำบุญกุศลมาไม่เท่ากันและได้ทำในตอนที่มีชีวิตเท่านั้นสวดมนต์ภาวนาต้องพิสูจน์ต้องพิจารณาจะต้องเข้าใจเรื่องไตรสรณคมคือพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จักรพรรดิเป็นสมบัติกลางๆพิสูจน์ได้ต้องฝึกปฏิบัติให้ติดต่อจะต้องเข้าใจเรื่องไตรสรณคมคือพลังงานพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จักรพรรดิเป็นสมบัติกลางๆไม่ใช่ของใครพิสูจน์ได้ต้องฝึกปฏิบัติให้ติดต่อจะได้เข้าใจได้ต่อเนื่องการที่ผู้ปฏิบัติภาวนาใช้บทพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นบทภาวนาปฏิบัติภาวนาได้ต่อเนื่องได้มากสวดได้เป็นเนื้อเดียวกันกับพุทธมนต์จักรพรรดิถ้ามีใคร คิดจะทำอันตรายผู้นั้นจะรู้สึกเจ็บแป๊บที่หัวใจทันที เพราะอาวุธของจักรพรรดิคือจักรทำงานจัดการทำลายล้างสูง ผู้สวดภาวนาอยู่ในคลื่นจักรพรรดิพิสูจน์ได้ เวลาสวดภาวนารู้สึกได้ทุกครั้ง เวลาคิดอะไรก็เป็นอย่างนั้น เปิดใจแล้วอยู่กับจักรพรรดิแล้วอธิษฐานอยากเข้าใจเรื่องพลังงานหมุนเวียน เรื่องรูปกับนาม เรื่องความคิด เรื่องวิญญาณ ศึกษาให้เข้าใจ เวลาปฏิบัติภาวนาจะเพลินไม่ขี้เกียจ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หลวงปู่ท่านให้พิสูจน์ว่าบุญเกิดจากการสวดมนต์เป็นอย่างไร จิตถ้าควบคุมได้ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยจิตบังคับที่จิตอย่านำเอาคลื่นไม่ดีเข้ามา เพราะเป็นอันตรายต่อธาตุร่างกาย ถ้าธาตุไม่ปกติ จิตก็ไม่ปกติ จิตอยู่คลื่นไหนบ่อยๆ ก็เป็นเนื้อเดียวกัน พิสูจน์ได้ พูดได้ง่าย แต่ทำยาก ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้าคลื่นทางโลกเข้ามา ให้รีบกลับมาอยู่ในคลื่นบุญ เช่น ถ้าไปด่าว่าตำหนิผู้อื่น คลื่นไม่ดีกลับเข้ามา ผู้ที่ตำหนิด่าว่าผู้อื่น เพราะคลื่นไม่ดีเกิดจากผู้ที่ด่าว่าผู้อื่น และถ้ายิ่งผู้ที่ถูกด่าว่าตำหนินั้นไม่ได้สนใจ ไม่รับคลื่นไม่ดีนั้น กระแทกกลับมายังผู้ด่าว่าตำหนิผู้นั้นแรงเป็นสองเท่า เป็นมุมแมลง เป็นการฆ่าตัวเอง การปฏิบัติตามศาสตร์ ตามแนวทางขององค์หลวงปู่ดูท่าน ท่านสอนได้แค่พรหม เพราะหลวงปู่ท่านยังต้องเกิดอยู่ ท่านจึงให้ศึกษาปฏิบัติภาวนาด้านพรหมวิหาร ผู้ปฏิบัติภาวนาจิตเบาสบาย จิตละเอียดอย่างพรหมได้ หลวงปู่ท่านอยากให้เราไปพรหม พรหมไปได้ทุกภูมิ เห็นได้ทุกภูมิ เพราะละเอียด จิตละเอียดจึงเห็นได้ หลวงตาม้าเมตตาเทศสอนว่าเป็นทางสามแพร่ง ขึ้นพรหมก็จะรู้สึกแล้ว ปรารถนาอะไรในอดีต บางคนก็ไปต่อ บางคนก็ไม่ไปต่อ ตั้งความปรารถนาใหญ่ คือปรารถนาพุทธภูมิก็ไปต่อ ฝึกต่อ สร้างบุญบารมี บำเพ็ญบารมีต่อ เมื่อรู้เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว เมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมา ก็จะเข้าใจ จะรู้ว่าจะบรรเทาทุกข์ได้อย่างไร และเมื่อมีความสุขก็ไม่ติด ก็ฝึกต่อ ฝึกบ่อยๆ ชินก็รู้ เข้าใจ การเกิดเกิดตายตาย จะเข้าใจว่าไม่ใช่ของใคร การมาฝึกในศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ท่านจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรม แต่คิดใหม่ ทำใหม่ ไป เรื่อยๆ ไปเกิดตามใจ เลือกเกิดไม่เกิดได้ มนุษย์ยุคนี้ครึ่งครึ่งกลางกลางอยู่กลางกลางดีเลยก็ไม่ใช่ เลวเลยก็ไม่ใช่ อารมณ์มีทุกอย่าง สามารถมาฝึกมาเรียนรู้ได้ ให้ฝึกให้ทำตอนนี้ ขี้เกียจก็ทำ เบื่อก็ให้ทำ ยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ให้ทำ ให้ฝึก ให้รู้ เข้าใจทุกอย่างว่าไม่ใช่ของเรา ให้ห่างจากคลื่นความรู้สึกที่ไม่ดี ให้รีบทำ รีบฝึกนะคะ การฝึกให้จิตรู้ เข้าใจ ยอมรับว่าไม่มีอะไรเป็นของของเราเลย ให้เริ่มฝึกปฏิบัติดังนี้ค่ะ การฝึกต่อเนื่องจะรู้ว่าสละอะไร เพราะเกิดความเคยชิน อารมณ์ก็จะห่างจากอารมณ์ไม่ดี จิตจะรู้สึกดี หน้าตาก็จะผ่องใส ค่อยๆฝึกไป พิจารณาไป พิจารณาว่าติดอะไร จากทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย หรือทางรูป รส กลิ่น เสียง ติดอะไรก็ให้ฝึกให้ห่างจากสิ่งนั้น แต่ละคนติดไม่เหมือนกัน ติดตรงไหน ฝึกแก้จุดนั้น เมื่อฝึกแล้ว พิจารณาไปเรื่อยๆ เช่น ถ้าไม่ได้ตรงกับความต้องการ รู้สึกอะไรไหม รู้สึกดิ้นรนไหม ทุกข์ไหม โกรธไหม ต้องพิจารณาการฝึกให้ห่างจากความรู้สึกที่ไม่ดี ไม่นำเข้ามา ไม่เช่นนั้น ความรู้สึกโกรธเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ได้หายไปไหน มีอยู่เหมือนเดิม แค่ถอยห่างออกมาจากความรู้สึกโกรธ ไม่ดึงคลื่นไม่ดีเข้ามา ฝึกให้ห่างจากความรู้สึกไม่ดีทุกวัน กรรมฐานที่ฝึกต่อเนื่องทุกวันก็มีกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฝึกจนเคยชิน เกิดเป็นอนุสัย คือความละเอียด ฝึกแล้วความดีมากขึ้น ความไม่ดีอยู่เท่าเดิม ฝึกไป ฝึกไป ความดีก็เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่ฝึกก็จะติดไปหลายภพหลายชาติ เราไม่ได้เอาธาตุไป ตายไป เอาจิตไปค่ะ จิตเป็นตัวบันทึกเกิดใหม่ก็ตามมาด้วย กรรมที่ทำไว้ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ไม่ได้เอาไปด้วย ทิ้งไว้ในโลก จิตเป็นตัวบันทึก มาเกิดใหม่ก็มาด้วย เพราะทิ้งไว้ในโลกไปที่ไหนก็จะรู้สึกคุ้นเคย แสดงว่าเคยอยู่แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรไว้ ถ้าฝึกจริงๆจะรู้ได้ เพราะเราได้ทำไว้เอง นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดตามสภาพของความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ทำอย่างไรก็ได้ อย่าให้เป็นทุกข์ด้วยการกิน ยืน เดิน นั่ง นอน สวดมนต์ ฝึกปฏิบัติภาวนา ทำกรรมฐานค่ะ สาธุค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรและญาติธรรม นักปฏิบัติภาวนา นักสร้างบารมีทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ EP ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ